อ่ะสวัสดีครับ บ่าวมิคพาทัวร์นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวมิคพามาที่ตลาดโนนคำกลางนะครับผม ตำบลกลางอำเภอเดชอุดมครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ นี่เป็นเวลาประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงเช้านะครับเนาะ ตลาดเปิดใหม่ครับผมงัวก็บ่ทันหลายปานใดครับผมแต่ว่าก็ราคาก็ พอฟังนะครับเราอยู่นี่ผมก็ถามมาประมาณนึงแหละครับผม ก็เป็นตลาดเปิดใหม่นะครับเนาะก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับผมที่ต้องการซื้อขายงัวมาที่ตลาดนะครับเนาะ ตลาดนะครับผมห่างจากอำเภอเดชนะครับผมประมาณ สามกิโลครับผมมาเส้นเอ่อเดชอุดมบุญบุญทลิกนะครับเนาะ ถ้ามาจากบุญทลิกก็ประมาณสี่สิบห้าสิบโลครับผมก็สิไกลนิดจักหน่อย แต่ว่ามาจากอุบลก็สิบ่ไกลปานใดครับผม ก็งัวก็พอมีนะครับเนาะมีเข้ามาครับผม
สิ่งที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงวัวแม่ลูกอ่อนหรือวัวแม่วัวหลังคลอดก็คือเสริมวิตามินและแร่ธาตุนะครับ เพราะว่าหนึ่งวัว ลูกวัวนะครับกินนมทำให้แม่วัวเนี่ยขาดวิตามินและแร่ธาตุนะครับ ถ้าเขาขาดวัวเขาจะผอมนะครับอ่าแล้วก็จะไม่ ทำให้วัวไม่กลับสัตว์นะครับนะสิ่งที่ต้อง มีก็คือวิตามินนะครับนะปึ๊บ อ่ะมิกเซอร์คาวนะครับตัวนี้นะครับกินทุกวันทุกเย็นนะครับไม่เกินสามเดือนสามารถผสมได้แน่นอนนะครับเป็นสัตว์ผสมได้นะครับใครสนใจก็ลอง สอบถามมาได้เลยนะครับ
นี่ครับผม แม่ลูก แม่ลูกสองตัวนะครับเนาะปิด ปิดปิดขายแล้วพ่อเนี่ย ขายแล้วครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเนาะ นี่ครับผมแม่ลูก แม่ลูกครับผม ลูกนี่หัวโหลนดีเลยครับเด้อ อืมเบิ่งลูกเลยครับเนาะ งามครับผมลูก สามหมื่นเก้าครับผมปิดปิดไปแล้วครับผม อืม แม่สองหมื่นลูกหมื่นเก่านะพ่อนะ หมื่นนะครับเด้อ ลูกนี่หัวโหลนดีครับผม กับบัวลายปานใดนะครับเนาะ
ไอ้คืออยู่ไกลแต่มาพี่ กินเบียร์ขวดนึงเลย กินกินซื้อซื้อก็ซื้อเบียร์ให้กินน้ำมายังบ่มันงัวเฮาอยู่มา
โอ้ย ว่าแม่ตัวนี้ครับผม
เบียร์นั่น
ลามเลิกหนาใหญ่ครับผมตัวนี้ โอ้ยหนาแห้ง
มาเลยครับเนาะ
อืมเบิ่งนะครับเด้อ โครงสร้างแข้งขาครับผม อันนี้ลูกลูกเพิ่นบ่ครับ
ลูกเพิ่นครับ
ลูกเพิ่นนะครับเนาะ
น้อง น้องเพิ่นเสีย
อืม
แต่ว่านมเพิ่นยังไข่
น้องตาย อืม ลูกจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้สิบสามเดือนครับ
ปีนิดๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นปีนี้
เฮ็ดเขามาพ่อตัวนี้
แม่นเฮ็ดเขาใครเฮ็ดเขาบ่แม่น ตามธรรมชาติ
อืม ลูกเพิ่นเปิดจักบาทนะครับนี่
ลูกเพิ่นเปิดหกหมื่นครับ
หกหมื่น
ครับต่อได้
ต่อรองไหนนะพ่อเนาะ
เออต่อหลายๆเติบ
โอ้แดงดี งามครับผมตัวนี้ โครงสร้างดีมีตัวนี้บ่พ่อนี่
ก็บ่มีหยังเลยครับตอนนี้ยังขาตัวขาถอนรับประกัน
บ่มี บ่มีตัวนี้นะครับเนาะหกหมื่นครับผมลูกเพิ่นครับผม เหมือนนะครับเด้อ อืม แดงดีนะพ่อเนาะตัวนี้
แดงดีครับแดงแดงทั้งแม่ทั้งลูก
อืมหกหมื่น
ครับ
โอ้เนี่ยเพิ่นนี่หนาลามเลยแข้ง
เปิดไปแสนสองครับพวกนี้
โคมนี่แสนสองแล้วพ่อเนาะ
แม่น
อยากแม่จักบาทพ่อ
แยกแม่กะ แยกแม่กะหกหมื่นคือกันครับ
หกหมื่น
ขายบ่หลายผมนั่น
แม่ให้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัวนะพ่อเนาะ
ลูกตัวสามสิสมในท้อง
อืมนมไข่นะพ่อเนาะ
ครับนมไข่ลูกเพิ่นเสีย
ลูกจักเดือนพ่อจะตายไป
ลูกเพิ่นในทราบก็มือ
โอ้ลูกยี่สิบมื้อ ลูกตายนะครับเนาะ
สันนมมาได้
อืม ลามเลิกนะดีครับผมตัวนี้ เปิดหกหมื่นนะผม อืม หมื่นนะครับเด้อ บ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
พอครับ
อืมเบิ่งนะครับเด้อ นาดีลามเลิกตัวนี้ หกหมื่นนะครับเนาะราคาห้องต่อรองได้ครับผมแม่ลูก อืม
เฮ้ยเฮ้ย แยก
<laughs> ว่าหยอกกันนะผม
เออโอ้หลายหาชนตะมู โอ้ย
นี่นะครับเด้อ
อายุ
ไม่ใส่ครับพ่อ
มาตามันกลางนี่แหละครับออกจากนี้ไปประมาณ
อืม
สองโลนี่ละ
อืมไกลๆนะพ่อเนาะพ่อซื้อยังครับ
ใกล้ๆอบตแบน
อบตแบน
ครับผม
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
ศูนย์ห้าเก้าแปด
ศูนย์ห้าเก้าแปดนะครับเนาะ
ครับติดต่อย่ามไรได้ย่ามนั่น
ครับผมอยู่ของมีหลายป่ะครับพ่อ
เบิดละครับมีเอามามือนี่หาโตเบิดละอยู่คอกครับ
อืมซื้อมาขายไปนะพ่อเนาะ
แมนซื้อมาขายไป
ถ้าคนต้องการให้พ่อหาให้ก็หาได้นะพ่อเนาะงัว
แมนแมนครับแมน
ราคาใดกันก็หาได้เบิดนะพ่อเนาะ
ครับราคาได้กันหาได้เบิด
สองแสนสามแสนก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs>
บ่ขายแต่ผู้อยู่เฮือน
เบิ่งนะครับเด้อ แสนสองครับผม เราคนที่อยากได้นะครับเนาะ ไปไปดูตัวต่อไปกันเลยครับอ่ะครับผมมาเบิ่งงัวผูนะครับเนาะหนุ่มน้อยครับผม จะปีนะพ่อ
อายุปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะพ่อเนาะ อู้โลกห้อยโลกกับประมาณหนึ่งครับผมตัวโตนะพ่อเนาะ
เออ
เศร้าแล้วครับผมหายแล้วเรียบร้อยยุบเบิดแล้วครับผมเขาได้เฮ็ดมากป่ะครับพ่อ
บ่บ่ครับธรรมชาติ
เขาธรรมชาตินะพ่อเนาะ แดงดีนะครับเด้อตัวลูกเพิ่น
นั่นเลยคู่มันมาน่ะยางมัน
อืม สูงโดยประมาณนี้ประมาณร้อย
ร้อยสามสิบห้า
สามสิบ
เออสามสิบบวกอยู่หรอ
บวกลบนะพ่อเนาะ
ครับครับ
จักหน่อย อืม ไปเบิ่งตำนี้จักหน่อยนะครับเนาะห้อยโลกครับผม ไอ้สิ เบิดโตนะครับเนาะเต็มโต เหมือนนะครับเด้อ แต่ว่าโครงสร้างเนื้อหนังดีครับผมเอาไปคุ้นไหนนะพ่อเนาะสายคุ้นเลยตัวนี้
เออ
หัวโหลนธรรมชาติ แดงดีเปิดจะได้พอตัวนี้
สองหกครับ
สองหมื่นหกพันบาทต่อรองไหนป่ะครับ
ต่อรองไหนครับต่อรองไหน
ต่อรองไหนนะครับเนาะ นิ่งดีครับผมตัวนี้
ครับครับ
อืม ตีแต่ห้อยเป็นโหลกแล้วพอเนาะ
ครับครับ
อ้วนดีหลายนะครับเด้อ บ้านอ้วนเต็มทีครับผม ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพ่อ
นี่นี่
มันที่แลนนี้ครับพ่อตัวนี้
มันแข่งเขาเอาไม้ผมไม่อยากผูกมันมันพอท่านเป็นเสียง
อืม ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
ซ้ำกันครับราคา
สองหมื่นหกซ้ำกัน
ครับครับเอาเป็นคู่ก็ได้
ส่วนสูงกับซ้ำกันซ้ำกันนะพ่อเนาะ
ประมาณซ้ำกันครับ อายุประมาณเดียวเดียวกัน
ประมาณซ้ำกันครับผมแต่ตัวนี้ บ่เป็นโหลแล้วครับพ่อเนาะ
เออตัวนี้หนังหนาดีเลยเนี่ย
นะดีครับผมแดงดีแดงจนเหลื่อมเนาะตัวนี้ เบิ่งนะครับเด้อ เขาก็มีนิดหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
<laughs> ตื่นคนจะหน่อยครับผม อืม เบิ่งยางครับผม สองหมื่นหกแล้วพอเนาะ
ครับครับ
ยกคู่กับห้าหมื่นสองพอ
ห้ามันสองต่อรองเลย
ต่อรองไหนนะพอเนาะ ซื้อมาขายไปป่ะครับพ่อ
ซื้อมาขายไป
มีเข้ามาเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับครับ
มาใส่ครับพ่อ
มาแต่เดทเท่านี้ครับท่าผู้สีครับ
อืมทาโพสีอำเภอเดชนะครับเนาะ
ครับครับ
ขออยากครับพ่อซื้อยังครับ
ก็ซื้อไอ้พอร่วงครับ
พ่อล่วง
ครับท่าผู้สี
ทาโพสี
ครับ
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับพ่อขออนุญาตนะครับ
นี่อยู่ครับศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
หกสองหนึ่งครับ
หกสองหนึ่งนะครับเนาะ
ครับครับ
ก็คนที่ต้องการงัวนะพ่อเนาะก็
ครับ
ฝากพ่อหาให้ได้นะพ่อเนาะ
ครับ
งัวงามมันยังหาได้เบิด
ได้ได้อยู่ครับ
ขอแค่ราคาได้กันนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะครับ
ซื้อมาขายไปนะครับ
อืม สำหรับคนที่อยากได้นะครับเนาะ
ครับไปคุ้นได้
ตัวละสองหมื่นหกพันบาทครับผม อืมแดงดีนะครับเด้อ ตัวนี้นี่แดงจนใหม่ครับผม <laughs> งามครับผม อืม ขอบคุณมากครับพ่อครับ
ครับครับ
ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ อ่ะครับผมมาเบิ่งแม่ลูกกับแม่สาวนะครับเนาะ นี่ตัวแม่นะครับเด้อ นี่แม่ นี่ลูกครับผม ลูกนี่แดงดี แข้งขาดีนะพ่อเนาะตัวนี้
แข้งขาดี
เนื้อหนังดีโครงสร้างดีครับผม ลูกจะเดือนพ่อ
ลูกสี่เดือน
ลูกสี่เดือน
แม่สวมแล้วเด้
เอ้าแม่คืนแล้วพ่อ
แม่ขึ้นสวมแล้วนี่
สมแล้ว โอ้ย แม่ให้ลูกจะโตแล้วครับ
แม่ลูกสอง
แม่ลูกสองลูกสองไม่ท้องเหรอพ่อ
สองไม่สอง
ท้องไม่ท้องนะครับเนาะ
เอามึงไว้มันจะอ่าน
อืมมีใบพร้อม
นี่นี่แม่แม่สมนี่นี่หมอนี่ไปเกิดเพิ่น
อันนี้ใบเกิดเพิ่นนะครับเนาะ
เออนี่ไปเกิดเพิ่น
เค เอฟ หกแปดครับผม
ที่หกแปด
ลูกอันนี้ เค เอฟ หกแปดนะครับเด้อลูก เค เอฟ หกแปดครับผม สมตัวได้ไหมนี่พ่อตัวนี้ตอนนี้
โอ้ยมันตัวสามสิบกว่านี่
ตัวนี้สมสมตัวได้ไหมครับ
เอานี่นี่นี่เพิ่นสมนี่
โอ้ยสมซีไว้ไปเด้อครับเด้อ
สมสี่ไว้ศูนย์กับหก
สมซีไว้สมเก่าหกไปครับ
เออราคาเจ็ดสิบห้าต่อรองได้
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้
เออ
พระ
ส่งพี่ส่งพี่
ส่งพี่พร้อม
เออหน่อยโลส่งพี่
อืม
หน่อยโลส่งพี่
พันรอบแล้วพ่อ
ฮะผ่านแล้วผ่านแล้ว
พันรอบแล้ว
ผ่านแล้ว
อืมสื่อสองในสามนะพ่อเนาะ
เออที่สองในสาม
เหมือนนะครับเด้อเท่าไหร่นะพ่อเปิด
เจ็ดสิบห้าต่อรองได้
เจ็ด หมื่นห้าต่อรองได้ แม่นี่สูงประมาณโอ้แม่ร้อยสี่สิบป่ะพ่อ
เดี๋ยวยาว
บวกลบนะพ่อเนาะ มีตอนนี้ยังก็ครับพ่อ
มอมอบ่มีตำหนิเลย
ผมมีแล้วนะพ่อเนาะ
เที่ยงดำดี
อืมใจลูกกระแดงครับผม เบิ่งนมนะครับเด้อ คุณเสือกครับพ่อ
บ่บ่บ่มี
คุณเสือกนะพ่อเนาะ
คุณคุณงูหูดี
บ่ตามผม <laughs>
งูหูดี
อยู่ตลาดได้ว่าผมถามว่าคุณเสือกมาครับเขาบอกว่าคุณแลนไล่ผมเลยยังไง
โอ้เป็นได้แล้วก็ช่วยกันเนาะ
<laughs> เบิ่งนะครับเด้อแม่นี่นาดีนะครับเด้อ อืม ลูกสี่เดือนขึ้นแล้ววัดติโถเร็วครับ นี่ครับผมแม่ อ่ะมาเบิ่งรายละเอียดลูกจังหน่อยครับผม
แม่สาวแม่สาวหาเงินเด้อ
แม่สาวตัวนี้ห้าหมื่นนะครับเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองไหนครับผมห้องห้าหมื่นแม่สาวจะปีแล้วอ่ะ
ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือน อืม เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งนมเบิ่งหยังครับผม แข้งขาดีเนื้อหนังดีมีตำหนิป่ะครับพ่อตามตัวนี้ บ่มีนะพ่อเนาะ
เออส่งที่ร้อยโล
ส่งฟรีร้อยกิโลพ่อว่า ต่อรองไหนครับพ่อราคานี่
ต่อรองต่อรองได้บ่
อืมแต่บ่ต่อยังส่งไงนะพ่อเนาะ <laughs> ส่งไว้พ่อบอกว่าครับบ่ต่อครับผม <laughs> เห็นนะครับเด้อ นิ่งดีครับผมสามตัวนี้ คุณเสือกดี ห้าหมื่น กับเจ็ดหมื่นห้านะพ่อเนาะ โอ้แต่ว่าแม่หนาดีครับผม ตัวสองในท้องนะครับเนาะลูกเพิ่น เบิ่งนะครับเด้อ สวยครับผม สามตัวนี้ มาใส่ครับพ่อ
ว่าอะไรเนี่ย
นาเยื่ออุบลนะพ่อเนาะ
โอ้โห
พอซื้อยังครับ
พ่อฟง
ครับ
พ่อฟงพ่อฟง
พอพงนะครับเนาะ
โอ้
ขอเบอร์ติดต่อนะครับพอมีเบอร์ป่ะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดสาม
แปดสาม
หกสองสอง
หกสองสอง
แปดสาม
แปดสาม นะครับเนาะ อยู่ของมีอะไรครับพ่อ
มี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 อยู่ขอกอะไรสามสี่โคม
โอ้อยู่ของสามสี่คมนะครับเนาะ
ม่านก็มีพร้อมกันแต่ว่า
ครับผม
ม่านมีที่ต่อรถม่าน
อืมครับผมสามารถติดต่อได้นะพ่อเนาะซื้อมาขายไปนะครับพ่อ
ซื้อมาขายไป
ใจใหญ่พ่อหาให้พ่อหาให้ได้เบิดนะพ่อเนาะ ราคาได้กันนะผมหาให้ได้เบิดครับผมเบิ่งนะครับเด้อ งามครับผม กะ ยกสามตัวนี่ก็แสนสองหาร้อยเอ้ยแสนสองหาพันนะพ่อเนาะต่อรองได้ครับผมสามตัว ลูกผูนะครับเด้อตัวนี้ อ่ะขอบคุณมากครับพ่อครับ ขอบคุณครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับอ่ะครับผมมาเบิ่งแม่สาวนะครับเนาะอายุเจ้าปีนี่พี่
ประมาณสองขวบ
สองปีกว่านะครับเนาะขึ้นแน่แล้วพี่
แม่นเขาว่าเขาเขาว่าเขาเจ้าว่า สมนะครับแต่ผมว่าผมบอก
เขาว่าสมแล้วนะพี่เนาะ
ซื้อเขาครับมาซื้อต่อมา
แต่ว่าบ่ทันชัวร์นะพี่เนาะ
เขาว่าชั่วคือขายได้โตนะครับ
อืม
เปิดไปสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
ครับผม
โอ้หนาดีนะครับเด้อ หนาดีแข้งขาใหญ่แห้ง มีตัวนี้ครับพี่ตัวนี้
บ่มีตัวนี้ยังหม่องครับ
บ่มีนะพี่เนาะ
ครับผมบ่มีตัวนี้ยังหม่องเลย
<laughs> กับคนลุ่มนะครับเนาะ <laughs> กะทิดื้อยานคนจะหน่อยครับผมบ่ถ้าคุณเชียร์ครับผม
บ่บ่บ่เดือดครับบ่เดือด
เบิ่งนะครับเด้อคนหลายผม เบิ่งนมนะครับเนาะ เบิ่งไตครับผม สี่หมื่นสองเลยพี่
ครับที่
ราคาห้องเลยพี่เนาะ
ครับผมห้องสี่หมื่นสอง
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
สูงนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ ร้อยสามห้าร้อยสามแปดบวกลบแบบผมว่า
โอ้ ครับแม่
ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับแม่
หนาดีครับผม
ว่าสมแล้วบ่
แต่นี่ขายโตบ่ขายได้โตบริษัทบ่บ่ฮู้ว่า อันนี้บ่แต่เขาว่าเขาสมมาแล้วแต่เบิ่งเอา
อืม อืม
เพราะว่าขายตัวเปรียวนะครับ
กับผ้ารับประกันนะพี่เนาะพระทองพระทอง
ครับผมแม่นบ่ได้รับประกันขายราคาตัวเปรียวเบิ่งเอาครับ
สี่หมื่นสองนะครับเรื่องตัวนี้
แม่สาว
อืมเบิ่งว่าเท่ากับผม
นี่สามหมื่นกว่าครับ
เท่าโบสนะพี่เนาะ
ครับผม
ผมบ่ค่อยโบสไปไหน สามหมื่นจะได้พี่
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหก งวดจะปีครับนี่ให้ลูกเราบ่ครับ
ว่า ได้ลูกสองตัวเลยครับ
ลูกสองตัวนะพี่เนาะสามหมื่นหก
ผสมแล้ว
ผสมแล้วพร้อม
ครับผม
สมจักเดือนพี่นี่
ผ่านรอบสองรอบครับ
ผ่านสองรอบนะพี่เนาะ สูงประมาณร้อยสามสิบครับผมตัวนี้
ครับผม
บวกลบ เพิ่นนะครับเด้อ ตื่นคนจะหน่อยครับผม <laughs> อืม โอ้อ้วนดีนะพี่เนาะ
ครับ
เนื้อทางดีโครงสร้างดี สามพันหกกับพี่ราคาห้อง
ครับผม
ต่อรองได้ครับผม นี่นะครับเด้อ รายละเอียดครับผมมือนี้บ่เฝ้านะครับเนาะ นี่ครับผม มาเบิ่งไทยกระโดนนะพี่ตัวนี้
กระโดนครับ
ไทยกระโดนง้อโค้งนะพี่เนาะ
เมื่อสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับผม
ท้องมาครับนี่
ท้อง
โอ้ท้องใหญ่แล้วครับ
เพราะท้องใกล้จะออกอะไรเนาะ
โอ้
ท้องใกล้จะออกแล้ว
ผมไปท้องจังหน่อยเจ็ดเดือนแล้วประมาณนี้ <laughs> หกเจ็ดเดือนนะครับเนาะท้องประมาณนี้
ครับแม่น กระโดน
หมื่นสี่พันห้า
ครับผม
ให้รู้ยักตัวแล้วครับพี่
ลูกสามตัวครับตัวที่สามในท้องตัวที่สี่ในท้องเนี่ยครับ
ตัวที่สี่ในท้องนะครับเนาะ
ครับ แก่แล้ว
อืมกระสูงกับประมาณร้อยยี่สิบห้านะพี่เนาะตัวนี้
ครับผมครับ
บวกลบกับผม กระไทยกระโดดนะครับเนาะกับจอยครับผมเป็นเรื่องปกตินะพี่เนาะ
ครับ
คุณได้ หนึ่งครับผมหางยาวดีครับผมมีตำหนิเอาพี่
บ่มีครับ
ดีแต่จอยนะพี่เนาะ
ครับแม่น
อืม ราคาพอฟังครับผมหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับ
ต่อรองอีกพี่
ครับ
ต่อได้อีกโอ้ย <laughs> ราคานี่ครับผม อืมเบิ่งเด้อครับเด้อ นิ่งดีครับผม หมื่นสี่พันห้าร้อย หมื่นสี่พันห้าร้อย สามหมื่นหก สี่หมื่นสองแล้วพี่เนาะ ไม่ใส่ครับพี่
เดียดอยู่ผมเจ้าของตลาดนี่นะครับ
หมอจากของตลาด
ครับผม
ซื้อยังครับพี่
ต้อมครับผม
พี่ต่อมนะครับเนาะ
ครับ
สะดวกให้เบอร์ติดต่อป่ะครับพี่
ครับผม
ครับผม
ศูนย์เก้าสี่สี่หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ห้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ตลาด สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สองศูนย์ห้าศูนย์ครับ
สองศูนย์ห้าศูนย์นะครับผม
ตลาดผมเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ
ครับผม
เพิ่งเปิดไม่บ่ทันหลายนัดครับ
อืม
คนอาจท่านจะหูจักฝากนะครับ
อืม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมตลาดตั้งตั้งอยู่หมด
ตลาด ใจกลางอยู่ที่ ตำบลกลาง ในตัวอำเภอเดชอุดมติดทางซีเลนครับถนนเดชบุญทลิกครับผม
ครับผม
ครับ
เปิดจะมองหอจะมองพี่
เปิดตั้งแต่ตีห้าฮอด บ่ายผุนแล้วครับ
อืมครับผม
จันทร์กับพฤหัสครับ
จันทร์กับพันจันทร์กับพันพฤหัสนะพี่เนาะ
ครับผมทางสะดวกครับติดทางซีเลนถนนซีเลนแล่นมาเลยครับผมเดชบุญทลิกครับผม
ครับผม เดชอุดมบุญทลิกนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ยกเบิร์ดสามตัวกับรถง่ายนะพี่เนาะส่งง่ายพร้อม <laughs> ซื้อมาขายไปปะครับพี่
ครับผม ครับ ครับผมซื้อมาขายไปครับ
มีมาเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ครับผม
ขาราคากันนี้ครับผมพอฟังนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับเนาะจากของตลาดครับผม รอนะครับเนาะ <laughs> ในหอยต่อมครับผม ตลาดก็อยู่บ่ไกลจากเดชครับผมห่างจากเดชประมาณสองสามกิโลนะครับเนาะ พายเบิ่งยักโตสองโตนะครับเนาะเพราะว่าตลาดบ่ใหญ่ปานใดครับผม ไปดูกันเลยครับ อ่ะแม่ลูกนะครับเนาะ <laughs> เจ้าของมาอยู่ครับผมจะฝากราคาไว้นะครับเนาะ ผมเป็นสองหัวครับผม สองตัวนี้มันเปิดอยู่หาหมื่นแปดนะครับเนาะ ลูกผูครับผม ลูกนี่ แดงกันดำนะครับเนาะแดงเมนบักขามนะครับผม เบิ่งนะครับเด้อ คร่าวๆครับผม ก็ราคาโดยประมาณนะครับเนาะห้าหมื่นแปดครับผม ก็มีง้อผูนะครับเรื่องตัวนี้แต่ว่าบ่ฮู้เจ้าของอยู่ไสนะครับเนาะ
หัวอยู่ครับ
อืมตัวนี้เพิ่นบอกราคาไหวบ่ครับเนี่ย
บ่
บ่ได้บอกราคาไหวนะครับเนาะ ก็ งามดีครับผมตัวนี้สูงไงเอ้ยบ่บ่สูงนะครับผมแต่ว่าหนาหนาใหญ่ หนาใหญ่แข้งขาดี ไข่ดำนะพี่พ่อเนาะ เบิ่งนะครับเด้อ หลายครับผม ประมาณนึงกับมีว่าเขามาเรื่อยๆครับผมก็รักเขามากกับมีนะครับเนาะ ทยอยเขามาครับผม เออมาเบิ่งสองตัวนี้ครับผม ถือไปถ่ายแล้วครับ <laughs> เจ้าของหารักมาต่อแล้วครับเนาะ <laughs> เขาเอ่ยว่ายังพี่ตัวนี้
งัวเนื้อนี่แหละเอาตัวนี้เป็นงัวขุนเนื้อครับ
อืมว่าคุณ
เอาตัวนี้หาหมื่นกว่าห้อง
เพิ่นห้องไว้หาหมื่นเท่าไหร่แล้วนี่ <laughs> นะฐานมากกันเลยครับผม <laughs> เบิ่งนะครับเด้อ
แล้วไป
ตัวเมียทั้งสองเหรอครับ
ครับผมแม่งสอง
อืม บ่แม่นแม่ลูกป่ะครับนี่
บ่ครับเกี่ยวกับน้องว่าหั่น
เอื้อยครับน้อง เบิ่งนะครับเด้อ หาหมื่นกว่าครับผม
กล้วยผมเป็นหนึ่งแต่กล้วยมันหลอดอยู่น้ำมาจับสิ
อืม <laughs>
ไม่บ้าน
ครับผม ขาวๆนะครับเนาะจะถ่ายเจะคล้าของกันมากก่อนครับผมสิกลับมาวนเดี๋ยวเบิ่ง
เท่าไหร่ไปเข็มนี่
อ่ะเพิ่นมาแล้วครับผม
แต่ว่าไปเข็มนี่
จะบาทครับผม คู่ ห้าหมื่นสาม ขายแยกป่ะครับ
แยกแยกครับ
แยกตัวนี้จะบาทครับผม
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด ตัวนั้นก็สองหมื่นหกแล้วพ่อพี่เนาะ ครับผมสองหมื่นเจ็ดนะครับเด้อให้รู้เยอะตัวแล้วครับนี่แล้วแม่สาวครับนี่
เป็นงัวเนื้อนะครับ
อืม ว่าคุณเหนือนะครับเนาะ
ครับแม่น
เบิ่งจากเขาเนี่ยจะให้ลูกนะครับผม คืนวานะครับเนาะ
น่าจะได้นะครับ
ครับผม
ก็อ้วนขายว่า
อืม ตัวนี้สองหมื่นหกนะครับเนาะ เบิ่งเบิ่งนะครับเด้อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองไหนครับผมราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
อืม ไม่ใช่ครับพี่
มาแต่รวยครับเป็นเจ้าของตลาดที่นี่กันนะครับ
อืมเจ้าของคือกันนะครับ
ครับผม บอกว่าเนี่ยเปิดบ่ไหนแน่บอกคน
ซื้อยังครับพี่
เข็มครับ
นายหอยเข็มนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม สะดวกให้เบอร์ติดต่อปะครับ
สะดวกอยู่ครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
สามหกสี่หก
สามหกสี่หกนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมสำหรับคนที่อยากได้ครับผมเอาไม่เอาไม่โตพี่มันนี่
เจ็ดเจ็ดโต
เจ็ดโตขายเบิร์ดวะครับ
ย่างย่างครับผมว่าเนี่ย
อืมผมยางไรเลยครับผมยางไทยเลย อืมซื้อมาขายไตขายไปครับพี่
ครับผม
ต้นนั้นแม่นไหมครับโคมนั่น
ต้นนั้นก็แม่น
แม่น
ขออนุญาตนะครับเด้อ <laughs> ผมหาเจ้าของอยู่ใช่ไหม เจ้าของเสีย <laughs> ว่าจะเปิดขายเองอยู่มือหนึ่งอยู่นี่ โคมนี่ <laughs> <laughs> ลูกจักเดือนนี่ครับ
ลูกมันสี่เดือน
ลูกสี่เดือนลูกผูนะครับเนาะ แม่ให้ลูกจะโตแล้วครับ
สี่ครับตัวที่สี่มัน
ตัวที่สี่นะครับเนาะ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่พ่อ
ห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสาม เบิ่งนะครับเด้อ โครงสร้างดีนะพี่เนาะ
ครับผม
ที่ได้จอยจักหน่อยลูกกินนม
จอยเนี่ย กินนม
อืมเบิ่งนมสีนะพี่เนาะ
สี่ครับ
อืมเบิ่งนะครับเด้อ ห้าหมื่นสาม ต่อรองไหนนะครับเนาะ
ต่อรองไหนครับ
ต่อรองไหนครับผมเบิ่งลูกนะครับเด้อ แม่นี่สูงประมาณ ร้อยสามห้าร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดประมาณนี้พี่เนาะ
ประมาณนี้ครับ
บวกลบ ลูกนี่ร้อยยี่สิบครับผม บวกลบครับผม นี่ครับผม
เอาแต่แม่มันบอกเอาแต่แม่มันแพงเนี่ยเลย
อยากแม่เจ้าบาทครับ
แม่ก็เอาสามหาเจ้าหน่ะ
สามหมื่นห้า แม่สามหมื่นห้านะครับเนาะถ้าแยกครับผม ตัวลูกเลยครับ ลูกสี่หมื่นแปดแล้วผมว่าสัตว์แยก
แม่นครับ
ครับผมราคานี้นะครับเนาะ ลูกหมื่นแปดครับผมอายุสี่เดือน
อันอันมันไปอยู่มันค่อยได้อยู่
ได้
<laughs> อยู่ได้แม่อยู่ได้อยู่ได้สบาย
อยู่ได้เบิด
<laughs> คุณนะครับเดี๋ยวตลอดราคาอยู่ครับผม
เดี๋ยวไปหาอีกหน่อย
นะครับเนาะ
เถอะตัวละ เถอะตัวมันขายไง
ไป ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับถ้างั้น ตลอดราคาครับเนาะผมอย่ารบกวนนะผม เอาพอครับ แม่ลูกป่ะครับพ่อเนี่ย
ครับผม
แม่ลูก เปิดตะบาทเนี่ยพ่อ
ฮะ
เปิดตะบาทครับ
ทั้งแม่ลูกหรือ
ครับผม
แม่ลูกนี่เจ็ดกว่า
เจ็ดเท่าไหร่พ่อ เจ็ดสิบห้า แยกแยกป่ะครับพ่อ แยกแม่แม่ตะบาทครับ
แม่สามเจ็ด
แม่สามสิบเจ็ดลูกเลยครับ ลูกก็สี่สามแปดไปที่พ่อเลย จังจะได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบห้า
สามแปด
<laughs> โอ้ลูกนี่โครงสร้างดีนะครับเนาะ แม่กันน้อยๆครับผมจอย จังหน่อย
แม่ลูกมันกินนมเด็กก่อน
อืม แม่ให้ลูกจะโตแล้วครับ
ลูกแรกเลยเนี่ย
ลูกแรก
ลูกตัวเดียว
โอ้ใจลูกงามครับแม่นี่โบเต็มแล้วพอเนาะ เบิ่งลูกนะครับเด้อ
ลูกมันงามอยู่
ลูกงามครับผม แดงดี แดงจนใหม่บ่แดงแต่แขวนะพอเนาะ
แดงแต่แขว
<laughs> โอ้ย เบิ่งนะครับเด้อความสูงกับประมาณร้อยสามสิบห้านะพอเนาะบวกลบ
ประมาณนั้นละ
ประมาณนะพอเนาะทั้งแม่ทั้งลูกครับผมแต่ลูกนี่หนาดีครับผมหนาแห้งแข้งขาดี ไปยับออกจากแม่นี่ละ นี่นะครับเด้อลูก ลูกจักเดือนแล้วพ่อ
เจ็ดเดือนจะเดือนแปดเดือนหรือเก้าเดือน
ไปเก้าเดือนนะพ่อเนาะโดยประมาณ ครับผมเจ็ดหมื่นหานะครับเด้อ แม่กับธรรมดานะครับเนาะจะจ่ายลูกง่ามแห้งครับผม
พอมันดี
อืมสมพออะไรนี่พ่อตัวนี้
จักผมตัวไหนดอกเขาอ่อนพอมันกับ ว่าพันธรรมดา
อืมมีใบมีหลอดนะพ่อน้องลูกมันไป
ลูกหลอดสมหลอดมาสม
อืม งามครับผม โอ้ยลูกก่อนซ่อนลูกเพิ่น
ลูกมันตาซาดีไหน
ถ้าลูกเป็นตัวเมียนะพ่อน้องโอ้ยสีงามแห้ง
แต่ลูกมันก็แม่มาผุนเลสีไป
<laughs> ครับผมมาใส่ครับพ่อ
มาแต่กันตลาดครับ
กันทะลักอืมพ่อซื้อยังครับ
ซื้อได้ประสิทธิ์
ซื้อเหรียญซื้อยังพ่อ
ซื้อเหรียญบ่มีครับ
อ๋อ
มิแต่ซื้อจริงเลย
อืมนายหอยประสิทธิ์นะครับเนาะ
ครับนายประสิทธิ์ที่ลาด
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับพ่อ
มีครับ
ครับผมขอเบอร์นะครับ
เบอร์ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
ห้าสามสองห้า
ห้าสามสองห้านะครับเนาะ
ครับ
ทำไมตัวพ่อมานี่
สองตัวเท่านี้
สองตัวนะพ่อเนาะอยู่คอมีอยู่ป่ะครับ
อยู่คอกก็มีอยู่ครับมันหักบ่งามก็
อืม ขายพออยู่คอก
มีงัวเล่
โอ้มีงัวเล่
ครับ
สายขุนนะพ่อเนาะอยู่เงี้ย มีหลายพ่อ
มีอยู่สามตัว
สามตัวสี่ตัวขายป่ะครับ
เพราะท่านขายงัวเล่ก็ลังจะเอาของคอก
อืมใกล้จะเขาของนะพ่อเนาะขายสองตัวนี้
กันได้ราคาก็สิขายอยู่บ่
<laughs> ไม่ขายถ้าเงินไม่พอนะพ่อเนาะแต่เงินถึงก็ขายนะพ่อเนาะได้เบิด
ได้ไหม
ขายอยู่ของก็ขาย ส่งไงพร้อมนะพ่อเนาะ ซื้อมาขายไปป่ะครับพ่อ
คือว่าตัวม้วนไหนงัวงัวเลี้ยงดอกงัว
อืม
แม่ลูก
อ๋อครับผม
งัวเลี้ยงประจำคอก
อืมครับผมติดคอกไว้นะพ่อเนาะ
ที่คอกไว้
ลูกงามแห้ง
ขายเอาตัวลูกหลวงมันยกไปเลยนี่มัน
เมียนี่ผสมลูกเลยครับลูกงาม
แม่นซ้ำแล้ว
งัวงามมันงัวลูกงามมันต้องแม่มันก็ทำนี่งัวลูกแรกได้นี่
โอ้ยครับผมใจลูกแดงดีครับผมแต่เป็นตัวแม่นี่โบเต็มนะครับเด้อ โอ้ยมาหายก็ใส่เกิดบูดครับผม โบแดงในแขวนะครับเนาะ
บ่ได้
<laughs>
บ่ได้แต่แขว
ขอบคุณมากครับพ่อครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับคนอยากอะไรนะครับเนาะติดต่อพ่อได้ครับผม
ติดต่อได้
อยู่กันทะลักนะพ่อเนาะ
ครับวัดตลักบัดจาน
โอ้บัญจัน ครับผมแยกบัญจันนะพ่อเนาะ
ครับมหาวิทยาลัย
อืมหนาวิไลเลยติดเบญจลักษณ์นะพ่อเนาะ ครับผม ถ้าคนอยากได้นะครับเด้อ
ติดต่อได้รับเบอร์นี่ละ
ครับผมติดต่อพ่อไปได้ครับผมไป นี่ก็เป็น บรรยากาศข่าวๆนะครับเนาะ แต่ทายเบิ้งพ่อมากๆนะผมว่าง่วงเพิ่นบ่หลายครับผม นี่นะครับเด้อ แต่ง่วงถือกว่านี้ก็มีนะครับเนาะแพงกว่านี้ก็มีครับผม ก็เปิดราคาข่าวสำหรับตัวเปิดได้นะครับเนาะบางตัวก็ซื้อขายแล้วหรือว่าได้หอยบอยู่หรือว่าซื้อขายกันอยู่นะครับผมก็จะบ่อยากรบกวนเพิ่นนะครับเนาะ อ่ะสำหรับใครมาคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามใหม่นะครับเนาะกดกระดิ่ง เวลาเรามีลงคลิปครับผมจะได้สิหูนะครับผมว่าลงแนวไหนนะครับผม มื้อหน้านะครับผมบ่าวมิคจะไปใส่นะครับนอกจากฝากกดติดตามนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวมิคพาทัวร์ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ